สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ MSRKZ ครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมารับของฟรีกันของฟรีที่ผมว่าก็คือไอ้เสื้อตัวนี้ที่ผมใส่อยู่นะครับ นี่เป็นเสื้อลายการ์ตูน น่ารักน่ารักโคตรสวยอ่ะผมบอกให้ วิธีการได้รับนี่เวลาเวลาเราเข้ามาใช่ไหมเราก็จะมาอยู่ตรงนี้เราก็เข้าประตูนี้เลยที่มันเขียนว่าเกมอะไรเนี่ย ไปเข้าไปเลยนะฟึบ เมื่อเราเข้ามาแล้วเราก็ต้องเล่นเกมก่อน เกมมันก็ไม่ได้ยากนะ แต่ก็ไม่ได้ง่ายหมูหมูเหมือนกัน นี่ มันเป็นเกมหนีหัวนะครับหนีหัวตัวพวกนี้ เห็นแล้วไม่อยากหนีเลยใช่ไหมแต่ก็ต้องหนีนะไม่งั้นเราจะไม่ได้เสื้อเว้ยมันต้องสามจุด save จุก เฮ้ยชัปเปอร์โฮ เฮ้ย เอาใหม่ มา พอลงมาปุ๊บมันก็จะมาเลย อย่างนี้เราต้องใช้ step เฮ้ยแล้วน้องๆหายไปไหนหมดปะน้องๆ อ๋อมาไล่ไอ้คนนั้นอยู่โอ้โห โคตรเยอะ โอ้โห แต่น้องน่ารักมากเลยเอาตายไปแล้วเอาใครวะน่ะ นี่นี่เดี๋ยวผมจะใช้ step เขาเรียกว่า step ชิดขอบใช้ได้กับทุกเกม step เนี่ย นี่ step ชิดขอบ นี่ อันแรกมาถึงแล้วกระโดดฮึบฮึบ เรียบร้อยครับ save หนึ่งอันนี้คือ save หนึ่งนะยังเหลืออีกสอง
โอเค
ไปไปกันเลย save สองมันจะเป็นทางเหมือนเขาวงกตอ่ะ ฮึบฮึบมาทางนี้ save ชิดขอบครับ ไป ชิดขอบไปอย่างนี้ก่อน ผมก็จำทางไม่ได้โอ้โหน้องโคตรเยอะเลยฮึบนี่กระโดดข้ามหัวมา เหลืออีกตัวหนึ่งกระโดดมาฮึบ นี่อันนี้ step ที่สอง save สองเรียบร้อยครับเหลือ save สุดท้ายแล้วนะ save สุดท้าย เฮ้ยหายไปไหนกันหมดวะ ผมก็จำทางไม่ได้ เหมือนต้องไปทางนี้ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โหมาแล้ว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 ปึ๊บ มามามานี่กันจุกขอบเฮ้ยแล้วทำไมเลี้ยว โอเคผมจุกได้อยู่ แล้วเราก็เลี้ยวมานี่ แล้วก็มานี่ ใช่ไหมวะไม่ตันใช่ไหมไม่ตันครับ step ชิดขอบเหมือนเดิมครับ มาแล้ว เป็นไงนี่ save สามฮึบฮึบเรียบร้อยครับ เฮ้ยเรียบร้อยจริงปะวะ โอ้โหบานเลยตรงนี้เอาแล้วไงกู step ครับ นี่นี่ไล่มานี้ให้หมดฮึบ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  หลบมุมหมดหลบมุมหมดโอ้ นี่ครับเวทีถึงแล้วโอ้ถึงเวทีเรียบร้อยนี่ครับพอถึงเวทีนี่เราก็จะได้เสื้อไปเลยเป็นโคตรง่ายอ่ะ เราก็จะได้เสื้อตัวนี้มา เรียบร้อยนะฮะ มันก็เป็นอะไรที่สวยมาก นั่นแหละแล้วก็มาแบบนี้เดี๋ยวเราไปเล่นแบบ มันคือเกมวิ่งหนีหัวตะลุงขาวๆนะครับ เดี๋ยวมาเรามาเล่นสักด่านหนึ่งกัน ฮึบ มันไอ้ลุงอยู่ไหนวะ โอ้ยยังไงโอ้ยโอ้ยหมาว้าว นี่อ่ะไอ้ลุง กระโดดลงไปฮึบ มันเป็นทางเขาวงกตด้วย ชึบ มันมีอยู่สองตัวใช่ไหม นั่นไงมาแล้วชิดขอบครับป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 ับไปแล้วเซฟหนึ่งเรียบร้อยโดนผมแน่ แล้วอีกทางนึงอยู่ไหนวะโอ้โห โอ้โห โอ้โห ทางตัน นี่ครับเราต้องใช้สเต็ปนี้ ไม่มีผิดหวังแน่นอน เมื่อกี้มันมาจากทางนี้เราก็ไปไปทางนี้ไปโอ้ยทำไมมึงวิ่งเร็วทำไมมึงวิ่งเร็วจัง เวรแล้วมันหันมาให้เซ็ตกูแน่ <laughs> ก็โอเคนะท่านผู้ชมมันก็ วันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับมาสอนเอาเสื้อนี้นะครับผม เนี่ยยังแจ่มเลยถ้าเกิด ใครชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของช่องเราด้วยนะครับผม ส่วนคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรหรือจะเป็นแมปอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม